ศิษยานุศิษย์ศิษย์เอกของหลวงปู่
ขอบคุณหมอส้มค่ะ ดวงดาวของนวลใจไรไฟฟ้า เรือนร่างเสาฟ้าโซนเสือเขียวปราดเวว
บริหารส่วนจังหวัด ท่านสมภพธีรสารครับท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดการบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ท่านชูศักดิ์แม้นทิมครับท่านประธานสภานะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ท่านณัฐนันท์บ่อบัวทองครับท่านรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ท่านสุรจิตสายอุดครับท่านรองประธาน เอาละครับผู้
ทั้งจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ในปีต่อๆไปนะครับ เราก็จะดำเนินการแจกให้ครบส่วนจังหวัดเป็นสมัยที่2พร้อมเพื่อน สมาชิกสภาจังหวัดนะครับ ก็ขอยืนยันนะครับ จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดนะครับ สมกับที่พี่น้องได้ไว้วางใจตัวผม แล้วก็เพื่อนสมาชิกสภาจังหวัดนะครับ โดยเฉพาะในเขตอำเภอท่ามะกานะครับ เพื่อนนายกเทศมนตรีนายกการบริหารส่วนตำบล แล้วก็อำเภอข้างเคียงนั้นก็มีความสนิทสนมคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับปัญหาต่างๆที่เรารับมาเราก็จะรับมาทั้งสองทางก็คือทางสมาชิกสภาจังหวัด แล้วก็ผู้ในวันนี้นะครับช่วงภาคกลางคืนนั้นทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ได้ คืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนในอำเภอท่ามะกาและอำเภอข้างเคียงของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ โดย ในวันนี้นะครับมี การร้องเพลงของคณะของออสโฟเอสนะครับ เพื่อให้ทุกท่านนั้นได้มีความสุขนะครับ
ลีกครั้งนี้เป็นครั้งที่3ค่ะ มีแค่ความสนุกเริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมอบเวทีนี้ให้กับออสโซเอสแล้วก็ผู้บริหารทางคนของรอบแรกค่ะ
เรารู้แล้วว่า แต่เวลาเรา ภูเขาหรือว่าน้ำตก ที่ช้างต้องไทยพนาและชมนกป่าต้องมากลางบ้านผม ตกปลากลางบ้านผม ต่างทางนั้น ประชาสิทธิ์มากลางบ้านผม ที่ช้างต้องไทยพนาและชมนกป่าต้องมากลางบ้านผมตกปลาหรือว่าล่องแพไปอาบน้ำ หากอะไรตกใจอย่าลืมมาใหม่มาการบ้านอันนี้มาการบ้านผม ลำคู่กับท่านนายกและ เตือนยาเล่ ยวนแล้วไม่ยวนยา จิตใจว่าไม่รู้จะเล่ไปหา จะซื้อเลอยู่ ไม่ยอมเอา หัวใจละเอียดอยากหาเมียในวง